Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันด้วยเรื่องของ 4 วิธีทำให้คนรักคนหลง โดยวิดีโอนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับวิธีที่เสริมบุคลิกหรือเสริมเสน่ห์ในตัวคุณนะครับ การที่เราจะ มีความสุขหรือว่าประสบความสำเร็จได้หรือว่าการที่คุณจะเข้ากับคนอื่นได้ใน บางครั้งนะครับ เราจำเป็นต้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สื่อถึงว่า เราอะ สนใจหรือว่า อยากจะเข้ากับคนอื่นจริงๆมันคือความพยายามที่ถ้าคุณทำเป็นนิสัยเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวคุณโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงหรือฝืนทน หรือก็คือมันจะกลายเป็นตัวคุณที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค โดยวิธีแรกก็คือ 1. ใส่ใจที่คนพูด การที่เรา พูดหรือสนทนากับคนอื่นเนี่ย การที่คุณใส่ใจกับคนอื่นหรือว่า พูดคุยแล้วจำรายละเอียดที่เขาพูดไปก่อนหน้าเมื่อ1นาทีได้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เสริมแล้วก็ช่วยคุณได้มากเลย อย่างถ้าสมมุติถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จำอะไรยาก อาจจะทวนคำพูดของเขาคนนั้นซ้ำ โดยพูด ประโยคท้ายของเขาอาจจะเป็น3คำสุดท้ายที่เขาพูด แล้วก็พูดทวนตัวเอง พูดทวนกับเขาอีกครั้งหนึ่งว่า อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ เรื่องอ๋อแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้ามีการใส่ ความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเข้าไปได้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก คือใส่ความเป็นตัวคุณนะครับอาจจะไม่ต้องยกยอหรืออะไรอาจจะเป็นบางคนอาจจะแย้งด้วยก็ได้นะฮะ แต่การแย้งแล้วถ้าเขาชอบเนี่ยก็เป็นอะไรที่เขาจะจดจำและ ให้ความสนใจคุณแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าแย้งแล้วเขาเป็นคนที่ ไม่ชอบให้คนแย้งหรือว่า ไม่ชอบความคิดแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นดาบสองคมที่อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณอีกก็ได้ ก็ให้ วิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจดีๆว่าบทสนทนาควรจะไปแบบไหนนะครับ ข้อที่2ของฝากเล็กน้อย คือบางทีบางคนอาจจะไม่ได้เตรียมไปเพื่อ เพื่อ เผื่อว่าบางครั้งเราเนี่ยไม่ทันได้ตั้งใจว่าจะไปแต่ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสหรือว่า รู้แล้วว่าต้องไปเจอเขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ย ก็ถ้ามีของฝากเล็กๆน้อยๆแค่ของเล็กน้อยนะฮะ เล็กน้อยจริงๆสำหรับบางคนอาจจะ แค่แบบ ดอกไม้หรือว่า อะไร ที่จริง ก็ต้องดูด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามเขาชอบอะไรอาจจะเป็นของกิฟต์ช็อปหรือว่าของ ถ้าไม่ให้ก็ ไม่เป็นไรนะฮะตรงจุดนี้ไม่ให้ไม่เป็นไร แต่ การที่ ของมีหรือว่าไม่มีบางคนก็ไม่ได้หมายเลยแต่ถ้ามีก็ยิ่งดีนะฮะอันนี้ต้องฝากข้อนี้ ไว้อยู่เหมือนกันถ้าคุณจำเป็นต้อง ไปที่ไหนหรือว่าการนัดพบเจอนะครับ ข้อที่3ก็คือชื่นชมเขาจากใจ1อย่าง ถ้า คนคนนั้นเป็นคนที่คุณรู้สึกชอบอยู่แล้ว คุณอาจจะหยิบข้อดีของเขามานึกในใจตลอด ทุกครั้งที่สนทนาด้วย ก็ สิ่งนี้จะเป็นเสน่ห์ตรงที่มัน จะสื่อถึงทางสายตาของคุณเลยว่าคุณชอบคนคนนั้นจริงๆหรือถ้า เป็นคู่สนทนาใหม่ คนที่คุณต้องไปเจอครั้งแรกเนี่ย คุณอาจจะพยายามหาหรือว่าศึกษาเขาก่อนว่า เขาชอบอะไร จุดดีของเขาวิธีพูดการแต่งตัวหรือว่าอะไรก็ช่างถ้าคุณหาได้แล้วคุณ เก็บไว้ในใจแล้วชื่นชมเขาจากใจจริงเนี่ย มันจะทำให้บทสนทนารู้สึกว่าราบรื่นแล้วก็ไปได้ด้วยดีเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณกำลังคุยกับเพื่อน ที่ไม่ได้เจอกันมาแบบเป็น10 ปีเป็นเพื่อนสนิทของคุณนะฮะ แล้วคุณนึกไว้ในใจ ก็มันจะทำให้รู้สึกว่า เขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายลงรู้สึกว่าเราพูดกับเพื่อนจริงๆนะเขารู้สึกมีความสุข พอใจจริงๆที่อยู่กับเรา คนเราจะรู้สึกได้แน่นอนครับ ข้อที่4นะครับข้อสุดท้าย ถ้าเมื่อเราผ่านสนทนาบทแรกไปแล้วเราได้เจอกันครั้งที่2ข้อนี้ควรมีเลยครับ จำรายละเอียดก่อนหน้าให้ได้ จำรายละเอียดก่อนหน้าในที่นี้ไม่ว่าจะชื่อ หรือสิ่งที่เขาใส่หรือสีหรืออะไรก็ตามที่เป็นมูดโทนหรือบทสนทนาก่อนหน้าที่เราเคยเจอกันครั้งแรกเนี่ยแล้วมาเจอกันครั้งที่2เนี่ย ถ้าเราจำได้แบบพูดขึ้นมาอ๋อ คุณชอบเรื่องนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างครับหลังจากนั้น คุณไปทำสิ่งนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างครับหลังจากนั้น หรือน้องชายคุณสบายดีไหมครับ เห็นไหม แค่นี้ก็จะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาในวงสนทนาแล้ว คุณจะเป็นคนที่จำรายละเอียดคน และมันจะกลายเป็นเสน่ห์ติดตัวกับคุณ และจะทำให้คนที่เขามองคุณเนี่ย เขารักคุณและหลงคุณแน่นอนครับ แต่ก็จะมีบางจุดที่คุณควรรู้ว่าใช้กับใครด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ฝึกไว้ให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และคนที่รักนะครับ สำหรับวันนี้ Everyday Think ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ